ไม่มีแม้แต่บ้านอยู่ นอนเบียดในห้องเช่า เปิดชีวิตอาไท สุภทัต เป็นเสาหลักทำงานหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่ สาม ขวบ เขาคือทายาทตลกวัย ยี่สิบ ที่ขึ้นเวทีพระรามเก้าคาเฟ่ตั้งแต่อายุ สาม ขวบครึ่ง ตบมุกกับตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทย แจ้งเกิดจากคณะลูกตลกในรายการเกมพันหน้า เป็นพิธีกรรายการกลมกิ๊ก ควบคู่กับนักแสดงจอแก้วและจอเงิน ปัจจุบัน อาไทประจำการที่รายการฮาไม่จำกัดทั่วไทย และเป็นพิธีกรเดี่ยวรายการหลวงพี่ช่วยด้วย เพียงชั่วโมงเศษที่เริ่มทำความรู้จักกับชายคนนี้ เครื่องมือเดียวที่เราและเขามีคือคำพูด คำพูดที่เปรียบดังพวดที่ผลัดกันขุดหลุมสนทนาครั้งแล้วครั้งเล่า ลึกจนถึงก้นบึ้งความคิด มุมมองและชีวิต บางไม่เคยถูกเล่าที่ไหนมาก่อน ดีใจที่คุณจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวใหม่เกี่ยวกับชายคนนี้ ทั้งการไต่เต้าเป็นเสาหลักของครอบครัวตอน สิบเจ็ด คิดวางแผนชีวิตตั้งแต่อายุ ยี่สิบ และจะฝังร่างตัวเองกลับสู่พื้นดินเมื่ออายุล่วงเข้า แปดสิบ ชื่นชมการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้งของทายาทตลกที่น่าจับตามองคนหนึ่งของเมืองไทย และคงไม่มีคำไหนเหมาะกับเขามากกว่าคำว่า นักสู้ สู้ชีวิตและสู้เพื่อชีวิตที่ดีกว่า นั่นแหละเขา สามขวบครึ่งเข้าวงการตลกได้ยังไง พ่อบุญชูเชิญยิ้ม ผมอยู่คณะลุงย่งเชิญยิ้ม ผมดูวิดีโอคณะตลก ดูวนๆดูแล้วก็เห็นพ่อตัวเอง จนวันหนึ่งมุกมันเข้าไปในหัว ผมก็จำมุกที่ดูมายืนพูดหน้ากระจกคนเดียว พอพ่อเห็นเขาเลยปรึกษากับลุงดักแด้เชิญยิ้ม ซึ่งตอนนั้นทำคณะด้วยกัน ก็ลองให้ผมมาเล่นดู เวทีแรกพระรามเก้าคาเฟ่ ได้ทิปมาพันกว่าบาท พ่อดีใจ แต่ตัวผมไม่ได้โฟกัสเงินนะ ผมได้เล่นผมมีความสุข ส่วนเงินผมให้พ่อทุกบาททุกสตางค์ หลังจากนั้นก็เล่นตลกมาตลอด เด็กสามขวบครึ่งมาเล่นตลกไม่ยากไปหรือ แถมเล่นตัวปูด้วย ยากครับ ผมมองว่าตลกเป็นศาสตร์ที่ยากมาก ผมคุยกับหลายๆคนเขายังบอกเลยว่า ตลกไม่ใช่ว่าใครก็เล่นได้ บางครั้งคนที่อยู่กับเพื่อนแล้วตลก แต่ขึ้นเวทีแล้วเล่นไม่ออกเลยก็มีนะ มันไม่เหมือนการที่เรานั่งคุยกับเพื่อนอาไทเตรียมพร้อมเพื่อรอคว้าโอกาส ผมเป็นแบบนั้น ผมเลยไม่ค่อยหยุดพัฒนา ใจจริงผมอยากพัฒนาหลายๆทางเลย มีทางไหนผมไปหมด ทางไหนที่มันทำให้ผมไม่ว่างผมเอาหมด ทำไมเด็กอายุ ยี่สิบ ถึงมีโครงการมากมายในหัว บ้านจนครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ตอนเด็กๆบ้านจนมาก ผมชินกับการที่บ้านจนมาโดยตลอด บ้านผมฐานะติดลบ โดนเขาไล่ออกจากบ้านเช่า พอไม่มีตังจ่าย ต้องมาอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ กัน สี่ห้า คน มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำทุกอย่าง ทุบกำปั้นลงฝ่ามือ เว้นตามจังหวะคำพูด เพื่อไม่กลับไปอยู่จุดนั้น ทุกคนในบ้านผมต้องสบาย ผมไม่อยากเห็นภาพนั้นอีกแล้ว ผมไม่อยากเห็นแม่ตัวเองเดินไปเซ็นปลากระป๋องจากร้านชำ มันเป็นภาพที่ผมไม่อยากเห็น ฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเกิดโอกาสผมจะทำ พอเป็นเสาหลัก อาไทตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ยังไงบ้าง ผมจะทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวสบายที่สุด ทุกคนมีอาชีพที่มั่นคง ผมตั้งใจไว้แค่นี้ ความตั้งใจของผมไม่สูง ผมมีเท่านี้แหละ